นึ่งในเตาอบนะคะ
ลืมค่อยลืมใส่ผักกาดค่อยลืมใส่ปลาอบสมุนไพร
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะโบได้เรียกเพื่อนๆนะคะเรียกพี่ๆนะคะมากิน วันนี้นะคะโบจะ จะกินเมี่ยงปลากันนะคะจะพาไปดูนะคะว่าจะนึ่งปลายังไงนะคะโบไม่มีหม้อนึ่งนะคะแต่โบจะนึ่งในเตาอบนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าปลาอบสมุนไพรของโบจะเป็นยังไงนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เรามีเวลาสองชั่วโมงนะคะเดี๋ยวพี่ๆก็มาแล้วนะคะ หนามาก เดี๋ยวไม่สุก แต่จริงๆแล้วไม่ต้องก็ได้ นี่นะคะหัวปลาของเรานะคะ ค่ะนี่ก็เป็นหางปลานะคะ หางปลา ก็จะโรยเกลือลงไปนะคะ โรยไปค่ะ ถูไปค่ะ โอ้ยเกลือเฮียคอยเกลือคอยเฮีย ค่ะส่วน นี่นะคะก็จะเป็นเครื่องสมุนไพรของโบนะคะก็จะมี ข่านะคะข่าใบมะกรูดนะคะใบมะกรูด ขิง แล้วก็ตะไคร้นะคะตะไคร้นะคะทุบๆเอานะคะเดี๋ยวโบจะเอาไปใส่เลยเนาะ ใส่ลงไปเลยนี่ยัดลงไป ยัดเข้าไปในตัวปลาในเนื้อปลาก็ได้นะคะ สมุนไพรของเรา ใส่ลงไปค่ะ ไม่ยุ่งยากค่ะ อันนี้ใส่ปลาไหลไปเสียบลงไปนี่เสียบ <laughs> เสียบเข้าไปค่ะ แล้วก็โรย เครื่อง เห็นมันแวบๆน่าจะยัดเข้าไป ค่ะก็โรยลงไปเลย ปลาคือสดมากเลยค่ะตานี่ใสปิ๊งลิงเลยนะคะ สดแต่ว่าอยู่ในช่องอ่าช่องฟรีซ นะคะ
โบลืมไปอย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวโบจะใส่ผักกาดนะคะลงไปข้างใต้นะคะ
ลืมลืมลืม
นี่นะคะคือผักกาดของโบนะคะเดี๋ยวโบจะเอาลองข้างใต้นะคะลืมค่ะ
ล้างก่อน นี่นะคะ ลืมใส่ผักกาดนะคะผักกาดขาวนะคะจะ เดี๋ยวนะ ค่อยลืมใส่ผักกาด ใส่ผักกาดลงไปแบบนี้ นี่ นี่ นี่ค่ะ ลืมค่อยลืมใส่ผักกาด จะสิแหละค่ะก็ได้เฮ็ดดนนะก็ใส่ผักกาดลงไปแล้วก็ใส่เครื่องลงไปเลยนะคะ ยัดลงไปไหม ค่อยลืมลืมลืม นี่คือเป็นความประมาทของเรานะคะ รีบนะคะรีบมันก็สิลืมเฮ็ดยังเฮ็ดนู้นเฮ็ดนี้ นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ ห่อนะคะ เราก็จะห่อห่อเลย นี้เลย นะคะ ปลาคือตัวใหญ่มากนะคะ โบไม่มีที่นึ่งนะคะโบก็เลยต้องห่อแบบนี้เนาะ นี่ค่ะโบก็จะได้แล้วนะคะสำหรับ ปลาที่โบจะนึ่งนะคะเดี๋ยวโบจะใส่น้ำนะคะ ลงข้างๆนิดหน่อยนะคะนิดเดียวนะคะไม่ต้องเยอะนะคะเพื่อป้องกันที่จะไม่ให้ปลามันไหม้ <laughs> ค่ะนี่ก็น้ำเปล่านะคะก็จะเทลงไปในนี้ในถาดนิดหน่อยนะคะ โบไม่มีที่นึ่งนะคะ เพื่อที่จะ ให้ปลาสุกเร็วด้วยเนาะ นี่คือสูตรใครสูตรมันนะคะสูตรใครสูตรมันนะจ๊ะ โอเค นี่ ได้แล้วค่ะ แล้วโบก็จะไปเปิดไฟ ค่ะโบก็จะ เปิดไฟไปที่อ่าสองร้อยยี่สิบนะคะ จริงๆแล้วจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้นะคะแต่โบจะใช้สองร้อยยี่สิบนะคะกับสามสิบห้านาทีนะคะโบจะ <coughs> ทำให้เตาร้อนนิดนึงก่อนนะคะพอมันสามสิบนาทีแล้ว เราค่อยเอาปลาใส่เนาะ ค่ะก็ครบสามสิบนาทีแล้วนะคะเดี๋ยวโบจะเอาปลาใส่เข้าไปเลยนะคะ นี่ปลาของเรา ใส่เข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสามสิบนาทีนะคะว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นอย่างไรนะจ๊ะ ส่วนปลานะคะจริงๆแล้วนะคะใครที่จะไม่ใส่ ใครจะไม่ใส่ น้ำก็ได้นะคะเพราะว่าเนื้อปลาพอเวลามันเริ่มจะสุกน้ำจากเนื้อปลามันก็จะออกมานะคะแต่ที่โบใส่ไปในถาดเพราะว่าโบจะโบไม่อยากให้มันอ่าเขาเรียกอะไร อยากให้มันสุกเร็วด้วยแล้วก็ไม่อยากให้มันไหม้ใต้ถาดนะคะก็เลยต้องใส่น้ำนิดนึงเนาะ สูตรใครสูตรมันนะจ๊ะ
ได้ละเนาะ
จ้ะนี่ค่ะก็ได้แล้วนะคะ
You see snow.
ปลาสมุนไพร ปลาอบสมุนไพร